สวัสดีค่ะ กานต์นะคะมีชื่อภาษามือว่าแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อที่น้องๆโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรเนี่ยได้มอบให้กับกานต์ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะเจ้าวันนี้น้องกานต์สาวเหนือสาวเจียงใหม่คนนี้กลับมาพบกับทุกคนในรายการจ๊อกจ๊อกเจ้า นางสาวไทยประจำปี 2566 ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ชอบประชาธิปไตยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำต้องทักไปถามเพื่อนที่อยู่เมืองกาญก่อนค่ะ ยังไม่เคยไปกาญค่ะ ส่งน้ำพระค่ะ <laughs> จ่ายยาค่ะ ทุกคนจ่ายเงินค่ะ คนที่ซื้อยาแหละค่ะ อ๋อ มีบ้านก่อก็คืออยู่บ้านไหมค่ะ อยู่บ้านไหม
แล้วถ้าเราอยู่หอ
อยู่หอก็คือมีหอ ตอนนี้มีหอ งงแล้วตอนเนี้ย <laughs> งงแล้ว
สรุปมีหอ
<laughs> ตอนนี้ก็คือมีบ้านก็ได้เจ้า <laughs> จะไปไปไปก็คืออย่าไปค่ะ มันจะมีหลายระดับมากเลยนะ แบบจะไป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 แรกเนี่ยก็คืออย่าไป แต่พอไปไปไปก็คืออย่าไปมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอจะไปไปไปแหมอีกเนี่ยก็คือห้ามไปเด็ดขาดค่ะทุกคน มันคือเหมือนเพิ่มระดับความรุนแรงของการอย่าไปมากขึ้น ก็คือมีคนจะมาท้าตีคนที่ชื่อตี แต่ว่าทีเนี้ยตีก็ตีไม่ค่อยเป็น ก็เลยไม่ไปตีกับเขาประมาณนี้ <laughs> ยากมาก
นี่กับคำถามที่ตอนประกวดเนี่ย
อันนี้ยากกว่ามากค่ะ พูดเลยยากกว่ามากประกวดไม่ยาก ตอนที่ประกาศชื่อเนี่ยคือตัวชามากเหมือนฝันน่ะ เอ๊ะนี่มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า คือเราก็ตั้งเป้าหมายไว้แหละ แต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันช็อกเหมือนกันน่ะ วินาทีนั้นก็คือรู้สึกว่าเราทำได้แล้วนะ เราเลยอยากจะส่งสารถึงน้องๆที่เรามาเพื่อพวกเขาด้วยอะค่ะ ก็คือน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จริงๆการมีความผูกพันกับน้องๆมาตั้งแต่สมัยการเรียนปี 2 แล้วที่การตัดสินใจที่จะเลือกเรียนภาษาเพิ่มเติมเป็นภาษามืออักษรเบรลแล้วก็ภาษาเกาหลีอะค่ะ แล้วก็มันก็ยิ่งมาเจาะลึกตอนที่การลงสมัครเลือกตั้งเป็นนายกสโมสรนักศึกษาด้วยที่เราได้หยิบนโยบายเกี่ยวกับน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยมาหาเสียงเลือกตั้ง เพราะว่าตอนนั้นการก็ตั้งนโยบายว่า CMU for all ไม่ว่าใครก็ทำกิจกรรมได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษานานาชาติที่มีความแตกต่างด้านภาษาหรือวัฒนธรรม หรือนักศึกษาที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้การได้ยินหรือสายตาหรือร่างกายอะค่ะทุกคนก็คือนักศึกษามช.หมดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างเต็มที่อะค่ะ แล้วเราก็เป็นนายกเนาะ เราก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยก้าวไปพร้อมๆกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มันคือการที่เราจะทำให้ความเป็นไทยก้าวสู่ไปถึงสากล เพราะมันคือธีมปีนี้เลยคือการทำให้ local สู่เลอค่าค่ะ เราจะทำให้ประเทศไทยของเราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วย 5F ของเราที่เป็น Soft Power คือ Food Film Fashion Fighting แล้วก็ Festival แล้วมันไม่ได้มีเพียงแค่นี้เพราะว่านางงามทุกคนที่มาประกวดทุกคนมีโครงการเป็นของตัวเอง แล้วก็มีโครงการคนละด้าน มันเหมือนกับเป็นการที่เราสามารถสะท้อนสังคม หรือแม้กระทั่งหยิบประเด็นต่างๆ มาพูดกับผู้บริหารระดับประเทศ หรือว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจแก้ไขเรื่องปัญหาต่างๆนะคะหนูรู้สึกว่าการประกวดนางงามสมัยนี้คือมันเป็นอะไรที่มากกว่าการประกวดความสวยหรือความสามารถอย่างเดียวแต่มันคือการสร้างสรรค์สังคมได้เลยค่ะ ขั้นแรกก่อนที่การจะแบ่งเวลาได้อะคือการตั้งเป้าหมายในชีวิตก่อนว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนะคะพอเป้าหมายของการชัดเจนคือการอยากที่จะทำให้ครอบครัวภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วการก็เลยอยากที่ต้องเป็นคนที่เป็นคนเก่งถึงจะดูแลครอบครัวให้ได้การเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะแล้วการจะต้องไปเป็นผู้นำของครอบครัวในอนาคตเราต้องเก่งเราเป็นความหวังของครอบครัวพอเรารู้ตัวเองแบบเนี้ยเราก็เลยมาวิเคราะห์ตัวเองต่อว่าเรามีวิธีการอ่านหนังสือยังไงเรียนยังไงถึงจะทำเกรดได้ดีหรือว่าผ่านพ้นไปให้ได้อย่างเงี้ยค่ะกันก็เลยคิดค้นทริคตัวเองมาก็คือว่าเราก็เลยจะทำความเข้าใจในทุกบทเรียนไว้ก่อนแล้วก็พอใกล้สอบค่อยมาจำแบบ wrap up ทีเดียวมันเลยทำให้เราสามารถแบ่งเวลาก่อนหน้าที่เราจะ wrap up ไปทำกิจกรรมได้เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ได้มีแค่วิชาการหรือการเรียนอยู่ในหัวแต่เป็นคนที่เรามีมากกว่านั้นคือประสบการณ์นะคะที่จะสอนเราในการใช้ชีวิต จริงๆอ่ะทำเต็มที่แล้วไม่ได้อยากกลับไปแก้สิ่งที่เป็นอดีตแต่อยากนำอดีตมาเป็นประสบการณ์ทำให้เราไปแก้ไขในอนาคตมากกว่าว่าเราจะทำอะไรบ้างซึ่งสิ่งที่การอยากจะทำเพิ่มอ่ะคือเรื่องของภาษาเลยไม่อยากให้ภาษามาเป็นข้อจำกัดในการส่งสารของเราอ่ะเพราะว่าในตัวการอ่ะเรามีข้อมูลเยอะมากในหัวแต่การยังไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้แบบ fluent ขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบเต็มสูบเพื่อให้เราสามารถทำให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าข้อมูลที่เรามาอยู่มันมีคุณค่ามากแล้วมันเลอค่ามากที่ทุกคนจะได้รับรู้ว่าเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเจาะตรงนี้เลยคือเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็ไปเพิ่มภาษามือของเราด้วยเพราะว่าภาษามือในการใช้เนี่ยเป็นภาษามือไทยค่ะต้องไปทำเป็นภาษามือสากลถึงจะทำให้ทางทั้งโลกเข้าใจได้ จริงๆมันมีตอนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนน่ะลุ้นตัวโก่งมากคือทุกคนทักมามากว่าลุ้นมากว่าเราอ่ะจะไม่ได้เข้า top 3 เพราะว่า top 5 เนี่ยเราตอบคำถามแบบเกือบเคลี้ยงมงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคำพูดแบบที่เขาพูดกันนะตอนนั้นน่ะเหมือนเราแบบหูดับเพราะคำถามยาวมากแล้วเหมือนกับว่าพอฟังคำถามปุ๊บอะเราคิดคำตอบไว้เลยทันทีเพื่อให้เราสามารถเรียบเรียงเราจะได้พูดออกมาเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่ามันกลับกลายเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่ายิ่งเราคิดไปก่อนที่คำถามจะจบเนี่ยมันทำให้สุดท้ายแล้วอะมันคลิกคำถามจริงๆไม่ได้ถามแบบตอนแรกที่เขากำลังพูดมาค่ะจากสิ่งที่คิดไว้อยู่แล้วว่าจะตอบแบบนี้เนี่ยต้องพลิกในหัวใหม่เพื่อให้ตอบให้ตรงกับคำถามสุดท้ายที่เขาถามมามันก็เลยทำให้เราแบบสะดุดไปตอนช่วงท้ายของการตอบคำถามว่าแบบจะตอบอะไรตอบเพราะเนื้อหาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะกลับไปแก้เราจะฟังคำถามให้จบก่อน เราก็ตอบใหม่เราเหมือนมีบทเรียนจาก top 5 อะเพราะฉะนั้นเราจะไม่คิดไปก่อนรอบนี้หนูก็เลยรอให้เขาถามจนหมดแล้วก็หายใจเข้าลึกแล้วก็ตอบใหม่แบบเริ่มต้นใหม่หมดเลยแล้วก็ปล่อยให้การคิดมันไปพร้อมๆกับคำตอบของเราอ่ะมันก็เลยจะเป็นธรรมชาติมากแล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่เครียดเลยหนูกลับไปย้อนดูสีหน้าตัวเองเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าตอนรอบตอบ5คนกับตอบ3คนมันต่างกันมาก feeling อ่ะแล้วแบบหนูก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันคือตัวตนของเราเพราะว่าตอน top 5 เหมือนไม่ใช่ตัวเราเลยเหมือนเราพยายามมากเกินไปเพราะเราแบกความคาดหวังไว้เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันเป็นคำถามรอบสุดท้ายอ่ะมันก็คือตัวเราจริงๆที่เราแบบไม่กดดันแล้วก็ทำเต็มที่
สำหรับกานต์นะคะ กานต์เห็นด้วยค่ะ ในฐานะที่กานต์เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มันได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าการที่มีผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำไม่ได้ผิดแปลกเลยค่ะ เราสามารถใช้ความอ่อนโยน การสื่อสารของเราสามารถช่วยให้ปัญหาทุกอย่างจบลงได้ เพียงแค่เราต้อง put the right man on the right job ผู้หญิงก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับ
โหสิ่งแรกเลยก็คือ IG แตกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางแตกหมดก็คือแบบว่าคนทักมาเยอะมากตอบแชทไม่ทันแล้วรู้สึกผิดมากเพราะจริงๆกานเป็นคนแคร์คนมากอะกานเป็นคนแคร์เพื่อนตัวเองมากที่แบบถ้าเขาแท็กมาเราต้องตอบแบบเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราแบบรับฟังความคิดของเขาแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้พอเราตอบไม่ทันอะเรารู้สึกผิดกับตัวเองเลยนะเพราะว่าตื่นเช้ามาต้องไปทำงานแล้วก็คือต้องไปขอบคุณสื่อหรือว่าขอบคุณสปอนเซอร์แล้วอะมันเลยทำให้ต้อง balance กับความเครียดตอนนั้นที่เกิดขึ้นว่าเราตอบแชทไม่ทันแล้วต้องแก้ไขยังไงต่อก็คือโอเคทำเป็น ad เป็นทางการละกันว่าขอขอบคุณตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวไปไล่ตอบแชททีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า story ที่เขาแท็กมามันมีเวลาแค่1วันอะบางทีเราก็ทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่นอกเหนือจากโซเชียลมีเดียที่แตกต่างก็เดินไปทางไหนมีคนไปขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยบางทีเราก็คิดนะว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูนางงามกันทั้งประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคนก็คือเข้ามาแบบไปประกวดนางสาวไทยมาเหรออ้าวแอบไปประกวดมาเหรอเนี่ยคือกลายเป็นว่าทุกคนในพื้นที่รู้หมดรู้จักหมดเลยพ่อแม่เราก็คือแบบกลายเป็นบุคคลมีชื่อเสียงไปด้วยเลยอะไรเงี้ย ตอนสวมมงหรอคือนึกถึงครอบครัวก่อนเลยอะคือแบบรู้สึกว่าแม่หนูเนี่ยเป็นแฟนนางงามนะคะแล้วก็เขามีความฝันหลายอย่างมากอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้มันแบบมันสำเร็จแล้วอะสิ่งแรกที่เรามองหาเลยก็คือแม่อะไรเงี้ยกับทีมของเราว่าแบบ สิ่งที่เราร่วมฝ่าฟันมาด้วยกันนะมันสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่หนูมีโอกาสได้ออกสื่อหรือว่าก้าวขึ้นบนเวทีอะหนูจะพูดถึงน้องๆกลุ่มนี้ตลอดเลยในเรื่องของกลุ่มที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยค่ะตอนแรกไม่คิดจะมาปีนี้คิดจะมาปีหน้าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะอยากจะให้พร้อมก่อนแต่บอกเลยว่าน้องๆกลุ่มนี้แหละคือแรงผลักสำคัญที่ทำให้การเลือกลงปีนี้เลยอะแล้วก็มี passion ในการประกวดสูงมากได้มงไม่ได้มงเนี่ยการรู้สึกว่ามันเป็นผลพลอยได้เพราะว่าการอยากจะมาหา connection อยากจะพัฒนาความสามารถของตัวเองแต่พอปีนี้เรามาพร้อมกับน้องๆอะเราไม่ได้มาคนเดียวอะคือเราต้องมงเท่านั้นอะเพราะฉะนั้นการคือสู้เต็มที่มากผิดพลาดอะไรก็ตามจะเก็บมาแก้ไขทันทีแล้วไม่ down เลยทำการประกวดให้มีความสุขอะค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยเราแบกความฝันของหลายๆคนมากับเราด้วยอะแค่นั้นเองมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสู้ชีวิตมากในการประกวดครั้งนี้ สวยเป๊ะปังค่ะ เพราะว่าการเป็นผู้นำเชียร์แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราจะต้องสวยก่อนเพื่อให้ดึงดูดสายตาของคนที่อยากจะมาชมเรา ไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์หน้าตานะคะ แต่มันคือเสน่ห์ที่อยู่ข้างในความสวยนั้นอะมากกว่าที่ว่าเราจะขุดเสน่ห์ยังไงออกมาจากท่าทางต่างๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องเป๊ะเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมอะค่ะ แบบเราไม่ได้ lead อยู่คนเดียวอะเรา lead กันหลายคนเพราะฉะนั้นต้องเป๊ะท่าเราต้องเป๊ะอย่างเงี้ยแล้วปังก็ต้องปังไปด้วยกันเพราะว่ามันเป็นผู้นำเชียร์แห่งระดับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะค่ะความปังในที่นี้มันต้องแบบเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกับทั้งทีมเนี่ยเพื่อไปออกงานต่างๆของมหาวิทยาลัยซึ่งมันก็คือความปังที่มันเข้ามานั่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก่งดีแล้วก็เด่นค่ะใช่3คำนี้ให้กับรางวัลนักศึกษาผู้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพราะว่าอย่างแรกที่เราจะเข้าไปรับรางวัลนี้ได้อะต้องเก่งก่อนต้องเก่งทางด้านทางวิชาการเพราะว่าเขาจะเอาแบบขั้นต่ำด้วยนะคะว่าเกรดเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จะต้องเก่งในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยเพราะว่า เราต้องทำความโดดเด่นอะไรสักอย่างที่จะทำให้สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยได้แล้วคำว่าเด่นอีกคำหนึ่งก็คือต้องโดดเด่นนะคะเพราะว่าจริงๆการแข่งขันมันมีหลายอย่างมากเลยเนาะแล้วก็รางวัลก็มีหลากหลายรางวัลแต่ว่าเราจะทำไงให้เราเด่นกว่าคนอื่นคำว่าดีเนี่ยก็คือมช.เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับจริยธรรมมากก็คือเราต้องเป็นคนที่ไม่ลืมตัวไม่ลืมตนนะคะจะต้องแบบใช้ชีวิตมีหลักจริยธรรมตลอดเวลาโดยการที่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองหรือแม้กระทั่งการจะเป็นคนเก่งอ่ะเราก็ต้องมีน้ำใจให้กับคนอื่นตลอดคือมันเป็นความดีที่มันจับต้องได้ยากนะเพราะว่ามันดูเป็นความกว้างมากอ่ะแต่กานต์รู้สึกว่ามันคือเกณฑ์หนึ่งของการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลนี้เลยค่ะคือต้องเป็นคนดีของสังคมด้วย ห้ามป่วยห้ามขาดห้ามตายค่ะจริงๆเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่มันมีความสำคัญมากๆในตัวของเราเนี่ยแหละที่เราให้คุณค่ากับตำแหน่งนี้ค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องแบกรับความเครียดแล้วก็แรงกดดันสูงมากการเป็นนายกสโมสรนักศึกษาหน้าที่หลักของเราคือการจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษาแล้วก็เป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้กับนักศึกษาว่านักศึกษาต้องการอะไรแล้วผู้บริหารสามารถทำให้ได้ไหมเหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเจเนอเรชันที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน Baby Boomers กับเจนต่างๆซึ่งมันทำให้ความท้าทายมันเกิดขึ้นกับตำแหน่งนี้สูงมากมหาวิทยาลัยมช.เนี่ยหรือว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งดราม่าจริงๆแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยแห่งกิจกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นถ้าทำดีคือเสมอตัวแต่ถ้าผิดพลาดไปนิดนึงคือโดนเหยียบซ้ำรุนแรงมาก ชอบมากคือย้อนกลับไปยังไงก็ลงสมัครเลือกตั้งอยู่ดีมันสนุกตั้งแต่ตอนช่วงเลือกตั้งแล้วนะเพราะว่าปีที่การเลือกตั้งคือปี62ซึ่งเป็นปีที่มันมีการเลือกตั้งระดับประเทศพร้อมกันมันเลยทำให้เหมือนนักศึกษาให้ความสนใจมากเพราะว่าเหมือนมาซ้อมเลือกตั้งระดับมหาลัยก่อนทุกการดีเบตทุกการปราศัยทุกนโยบายที่เรากลั่นกรองออกไปอ่ะคือมันเต็มที่มากจริงๆพร้อมกับทีมของเราทีมพรรคของเราเงี้ยแล้วแคนดิเดตเราก็น่ากลัวมากเพราะเป็นแพทย์เราเป็นเภสัชมันเลยยิ่งทำให้ปีนั้นมันสนุกมากในการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ นายกอะไรล่ะ <laughs> นายกอะไรคะ นายกของระดับประเทศใช่ไหมคะ ตอบยากมากเพราะจริงๆอ่ะเคยมีคนติดต่อมาด้วยนะเรื่องพรรคการเมืองอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราก็แบบเป็นตัวแทนนักศึกษาเขาก็เลยอยากจะแบบให้โอกาสอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการมองว่าณตอนนี้ของการเลยอะยังไม่ได้มีความคิดในด้านนั้นเพราะว่าการก็คุยกับแม่ก่อนเนาะพอมีคนติดต่อมาก็ไปคุยกับแม่ก่อนว่าแม่โอเคไหมถ้าการจะไปเป็นแบบสสหรืออะไรเงี้ยอย่างแรกที่แม่บอกนะว่าอย่าไปเอาการกลัวติดคุกบอกว่าขาข้างหนึ่งเหมือนจะเข้าไปอยู่ในคุกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่พอการบอกว่าแม่แต่เงินเดือนเขาสูงมากเลยนะ แม่บอกว่าเอ้างั้นไปดีกว่าการเอาใหม่นี้ไปไงนะปฏิเสธเขาไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเอ้าแม่ก็เลยแบบว่าแต่ถ้าในอนาคตมีโอกาสก็ไม่แน่เพราะว่าการรู้สึกว่าชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอนเลยอะค่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาเมื่อโอกาสหรือเวลามันเหมาะสมอะมันอาจจะเปลี่ยนให้เราเป็นคนอีกแบบหนึ่งก็ได้ การให้คำนี้เลยก็คือไม่เคยลืมว่าเราเกิดมาจากที่ไหนคือมันเป็นประโยคที่การรู้สึกว่าบรรทัดตัวเองแล้วมันอธิบายรางวัลนี้ได้เลยเพราะว่าการเป็นคนทำกิจกรรมเยอะมากแต่สิ่งที่การมีและติดตัวกันมาตลอดคือการไม่เคยลืมว่าการโตมาจากที่ไหนและเกิดมาจากใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่การทำหรือว่าสิ่งที่การเริ่มต้นมาเป็นคนทุกวันนี้ได้อะการจะนึกถึงพ่อแม่ก่อนตลอดมันเลยทำให้ไม่ว่าอุปสรรคจะเข้าหาการมากน้อยแค่ไหนอะการจะไม่หลุดเลยไม่หลุดโฟกัสเลยเพราะว่าการมีครอบครัวที่เป็นเสาหลักในใจเราว่าเราต้องทำหน้าที่เพื่อใครอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้รางวัลนี้มันมาจากการที่เราทำกิจกรรมนี่แหละแล้วก็เขาเรียกว่าพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นหรือว่าให้คณะกรรมการเห็นว่าเรามีความกตัญญูต่อพ่อแม่ยังไงบ้างหรือไม่ใช่แค่พ่อแม่นะคะแต่มันคือกตัญญูต่อทุกๆที่ที่เราไปหรือทุกๆที่เราเกิดมาเลยค่ะ Local สู่เลอค่าค่ะตรงตามธีมปีนี้เลยเพราะว่านางสาวไทยปีนี้เนี่ยมีการจัดแบบ77จังหวัดซึ่งมันเป็นการนำเสนอความเป็นภูมิปัญญาของแต่ละจังหวัดอะมานำเสนอในพื้นที่แห่งระดับสากลก็คือของนางสาวไทยประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการก็เลยแบบรู้สึกได้เลยว่าเป็นการประกวดที่มันล้ำค่ามากเลยนะคะแค่การได้เป็นแค่ผู้เข้าประกวดอะการก็รู้สึกประทับใจแล้วอะเพราะว่าเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเพื่อนๆหลากหลายจังหวัดมากๆแล้วมันทำให้เราแบบเหมือนกับโลกเรามันกว้างขึ้นนะคะมันเลยทำให้ไอเดียหรือว่าหัวของเราเนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดความล้ำค่าแบบนี้ต่อไปได้อีกในอนาคต ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยเลยอะคือหนูรู้สึกว่าการที่เราเป็นตัวเองอะมันดีมากแล้วมันก็มีความสุขมากการที่การทำงานหนักอะมันไม่ได้ทำให้เรา รู้สึกแย่เลยอะแต่ว่ามันเป็นการทำให้เราเหมือนเราสร้างคุณค่าให้กับตัวเองตลอดแล้วยิ่งการทำกันก็ยิ่งได้ความภาคภูมิใจคุณค่าที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเอ่อล้นในใจเรามากค่ะยิ่งหันกลับไปที่ครอบครัวแล้วแม่สายตาของแม่หรือพ่อหรือย่าที่มองมาแล้วมันเขาภูมิใจในตัวเราอะมันกลับกลายเป็นว่าถึงหน้างานจะเหนื่อยแค่ไหนอะมันกลายเป็นว่ามันหายหมดเลยเพราะฉะนั้นการเป็นกานต์ ชนิกานต์เนี่ยไม่เหนื่อยเลยค่ะแต่เป็นกานต์ ชนิกานต์ในแบบที่เรามีความสุขที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้มากกว่า โหยจริงๆก็ตอนนี้นะคะกานต์ก็กำลังถ่ายทำละครอยู่ค่ะเรื่องดวงใจเทวพรหมนะคะตอนละออจันทร์ของทางช่อง3ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็สามารถติดตามกานต์นะคะได้ที่ช่องทาง IG ค่ะก็คือ kn_chony ค่ะ Facebook นะคะชนิการสุพิทยาพรเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ TikTok ของกานต์นะคะก็คือการนางสาวไทยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีโครงการของกานต์อีกค่ะก็คือ I'm Possible นะคะอย่าให้ข้อจำกัดที่เราเลือกเกิดไม่ได้มาขีดเส้นความสามารถของเราค่ะแล้วก็ฝากติดตามทีมนางสาวไทยประจำปี 2566 ปีนี้เลยนะคะว่าพวกเราเนี่ยจะไปสร้างความเลอค่าแต่ละที่ยังไงได้บ้างค่ะรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน ค่ะ อีกคำหนึ่งละกันคือการอยากจะขอบคุณน้องๆค่ะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการการแล้วก็มันคือสิ่งที่การทำบนเวทีเลยว่าการอยากจะพูดกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าพี่ทำได้อะน้องๆผู้พิการทางการได้ยินหรือว่าน้องๆหูหนวกอะค่ะก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าการเชื่อว่าข้อจำกัดที่เราเลือกเกิดไม่ได้อะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันจะมาขีดความสามารถของเราได้เลยอะทุกคนมีความสามารถเป็นของตัวเองเพียงแค่เราต้องหาให้เจอและไม่ใช่แค่น้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะทุกคนก็เหมือนกันค่ะอย่าไปกลัวเลยเพราะว่าคนเราไม่มีทางพร้อมกับอะไรที่สุดอะค่ะถ้าเรามีเป้าหมายลงมือทำไปเลยเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดเราก็แค่กลับมาเรียนรู้แล้วก็แก้ไขมันนะแล้วสักวันมันจะวันของเราแน่นอนค่ะเหมือนที่การมีวันของการในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ